คนนึกว่าภาพที่เราเคยได้เห็นเป็นประจำวันนี้มันคงไม่มี
เมื่อวานนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน โออิชิกรีนทีเปิดตัวแคมเปญใหม่ และกลัฟคณาวุฒิพรีเซนเตอร์คนใหม่ มาชวนคุณค้นพบสิ่งดีๆของชาเขียว ที่ไม่เคยเปลี่ยนพร้อมกันแบบสุด Exclusive ณ ลานสยาม Discovery Plaza Outdoor สิทธิพิเศษสำหรับผู้มาร่วมงานเท่านั้น ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับ Exclusive Meet and Greet ใกล้ชิดกับกลัฟหลังจบงาน ลุ้นต่อที่ 2 เป็นผู้โชคดีได้ไปทริปสุดฟินที่ญี่ปุ่นกับกลัฟรางวัลสุดพิเศษนี้สงวนสิทธิ์ให้ผู้ที่ไปร่วมงานเท่านั้น นอกจากจะเปิดตัวแคมเปญใหม่และพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้ว ยังมีกิจกรรมสนุกๆ ให้ร่วมสนุกกันมากมาย รวมถึงมินิคอนเสิร์ตโดยหนุ่มกลัฟ เรียกได้ว่าคนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แน่นล้นลานสยามดิสคัฟเวอรี่กันเลยทีเดียว เพราะแฟนคลับหนุ่มกลัฟมาให้กำลังใจหนุ่มกลัฟกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ